Hello, it's me.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sins, release me with intent. It is not easy, please me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน ผมทศจากเพจขี่ช้างช้อนหุ้นครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้รวบรวมเนื้อหาข่าวสาร มานำเสนอท่านผู้ชม พร้อมกับวิเคราะห์กราฟเทคนิคตามข่าว ที่ได้หยิบยกมาให้กับท่านผู้ชม ได้นำเอาไปศึกษาต่อเพื่อการลงทุน เพื่อเป็นแนวทางการศึกษากับผู้ที่สนใจ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจและช่องของผมด้วยนะครับ และร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กันตลอดไปนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ ขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับผม EP นี้ก็เป็น EP ที่ 32 แล้วนะครับ ก็ EP นี้นะครับผมได้รวบรวมข่าวสารมาทั้งหมด 3 ข่าว นะครับ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์กราฟไปด้วย 3 ข่าวนั้นได้แก่หุ้น VGI นะครับ หุ้น WP แล้วก็หุ้น RS นะครับ เป็น ตัวปิดท้ายของคลิปนี้ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
Ready, go!
ข่าวแรกนะครับผม เป็นข่าวของ VGI นะครับเขามีการพาดหัวนะครับ ซึ่งอันนี้ข่าวนี้ก็จะมีการ เกี่ยวโยงกับ BTS ด้วยนะครับ ข่าวนี้มีพาดหัวข่าวไว้ว่า BTS นะครับซื้อ Big Lot VGI กว่า 754 ล้านหุ้น ดันสัดส่วน นะครับผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็น 60.34% ข่าวนี้นะครับมาจากฐานเศรษฐกิจนะครับ ขอบคุณฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ เขาพาดหัวไว้ว่า BTS ซื้อ Big Lot VGI เนี่ยกว่า 754 ล้านหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นแล้วกว่า 60.34% จำนวนที่ BTS นะครับมีการเข้าซื้อ VGI นะครับก็คือ 754,239,200 หุ้นนะครับ หรือสัดส่วนประมาณ 6.7374% ดันนะครับให้กลุ่มของ ผู้ถือหุ้นของ BTS เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 60.34 นะครับเปอร์เซ็นต์ บริษัท BTS Group นะครับ Holding จำกัดมหาชนหรือว่า BTS เนี่ย มีการเข้าซื้อกิจการนะครับ แล้วก็แจ้งต่อสำนักงานกลต.นะครับถึงการซื้อหุ้น VGI จำกัดมหาชน โดยมีการซื้อหุ้น Big Lot นะครับ 2 วันก็คือวันที่ 2 มิถุนายนปี 66 นะครับ ซื้อ Big Lot หุ้น VGI นะครับผมการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์บัวหลวงจำนวนทั้งสิ้น 411,339,200 หุ้นนะครับ หรือสัดส่วนประมาณ 6.7374% ดันนะครับให้กลุ่มของ ผู้ถือหุ้นของ BTS เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 60.34 นะครับเปอร์เซ็นต์ บริษัท BTS Group นะครับ Holding จำกัดมหาชนหรือว่า BTS เนี่ย มีการเข้าซื้อกิจการนะครับ แล้วก็แจ้งต่อสำนักงานกลต.นะครับถึงการซื้อหุ้น VGI จำกัดมหาชน โดยมีการซื้อหุ้น Big Lot นะครับ 2 วันก็คือวันที่ 2 มิถุนายนปี 66 นะครับ ซื้อ Big Lot หุ้น VGI นะครับผมการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์บัวหลวงจำนวนทั้งสิ้น 39,200 หุ้น นะครับคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 3.67.17% อีกล็อตหนึ่งนะครับผมก็คือวันที่ 6 มิถุนาปี 66 นะครับมีการซื้อ Big Lot หุ้น VGI นะครับผม ผ่านบัวหลวงเหมือนกันนะครับก็คือจำนวน343ล้าน2แสนล้านหุ้นนั่นเองคิดเป็นสัดส่วน 3.0657% นะภายหลังนะครับที่กลุ่ม BTS เนี่ยมีการเข้าซื้อ Big Lot ทั้ง 2 ครั้งนะครับในหุ้น VGI เนี่ยทำให้นะครับ BTS เนี่ยมีการถือหุ้นใน VGI เนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 60.3352% เลย หรือถ้าตีเป็นหุ้นก็อยู่ที่ 6,754 ล้าน 243,192 หุ้น ก็อันดับนะครับ 3 อันดับใหญ่ๆนะครับที่ ถือครองในสัดส่วน 60.3352% เนี่ย จะประกอบไปด้วยอันดับแรกนะครับก็คือ BTS Group Holding จำกัดมหาชนเนี่ยถืออยู่ที่ประมาณ 3,365 ล้าน 700,242 หุ้น สัดส่วนเนี่ยคิดเป็นประมาณ 30.0656% 2นะครับก็คือบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ จำกัดมหาชนถืออยู่ประมาณ 3,320 ล้าน 656,950 หุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 29.6632% อันดับ 3 นะครับถัดมาเลยก็คือนายคีรีกาญจนะพาสนะครับถือหุ้นอยู่ที่ 67 ล้าน 886,000 หุ้นสัดส่วนเนี่ยคิดเป็น 0.6064% นะครับโอเคมีการเข้าซื้อ Big Lot นะครับทำให้ตอนนี้กลุ่ม BTS นะครับถ้าดูเนี่ยคิดเป็น 60% เนี่ยค่อนข้างเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกราฟหุ้นกันนะครับ เดี๋ยวลองดู BTS ก่อนไหม BTS นะครับ ดูทั้ง BTS แล้วก็ VGI เลย นะ BTS เนี่ยขึ้นมาย้ำฐานเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับราคานี้ถือว่า ตัวเนี้ยเข้าช้อนได้นะครับช้อนเก็บไว้ได้นะราคานี้นะครับ ถือว่าราคาเนี่ย ไม่แพงด้วยนะครับ 7.60 บาท แนวรับนะครับให้อยู่ที่ ประมาณนะครับประมาณเอาก็ยืนอยู่ประมาณ7บาท นะครับประมาณ7บาท แนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยผมให้ไว้ไฮเดิมก่อนนะครับ 8.80 นะกราฟเนี่ยมันพยายามย่ำแต่มันอาจจะลงมาเหมือนแบบตัวนี้ก็ได้นะมันอาจจะย่ำแล้วก็ลงมา แต่มันก็ถือว่าโอเคเป็นจุดที่น่าสะสมได้อยู่นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะเพราะว่ามันพยายามย่ำฐานให้อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ โมเมนตัมนะครับกราฟเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มที่แรงฝั่งขา buy เนี่ยเข้ามาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมีการสะสมมาช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะแผ่วๆลงไปนะครับ แต่อาจจะมีเข้ามาเพิ่มอีกได้นะครับถ้า กราฟอยู่ในแนวนิ่งๆแบบนี้นะครับอาจจะมีแรงซื้อเข้ามา เพิ่มขึ้นได้อีกทำให้กราฟเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ โอเค BTS ก็มีประมาณนี้เดี๋ยว VGI ด้วยนะครับ VGI นะครับกลับกันเลยนะครับ แนวโน้มขาลง โอเคยังลงต่อเนื่องเลยนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ ก็ อยากให้รอก่อนนะครับ แนวโน้มนะครับถ้ากราฟจะขึ้นไปนะครับผมว่ามีแรงต้านค่อนข้างเยอะเลยนะ แรงต้านที่จะทำให้กราฟกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยครับ ราคาต้องยืนเหนือ 3.52 ให้ได้ เนี่ยต้องยืนแบบนี้ครับแล้วก็ย่ำจะย่ำอยู่แถวๆนี้สักพักหนึ่ง แล้วก็ขึ้น นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่ามันมีแรงลงมากกว่านะครับแนวรับเนี่ยผมให้อยู่ที่ 3.04 มีโอกาสลงต่ำกว่า 3.04 ด้วยนะครับณตอนนี้นะ ถ้างั้นใครที่สนใจหุ้น VGI นะอาจจะรอไว้ก่อนนะครับ โอกาสของท่านอาจจะยังไม่มาณตอนนี้นะครับ โอเคข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวของ WP Energy นะครับ WP มั่นใจรายได้ปี 66 นะครับทะลุ 1.7 หมื่นล้านรับดีมานด์ก๊าซ LPG พุ่งราคาขายครัวเรือนสดใสนะ ข่าว WP นะครับ ข่าวนี้นะครับมาจากข่าวหุ้นธุรกิจนะครับขอบคุณข่าวหุ้นธุรกิจด้วย WP นะครับมั่นใจรายได้ปี 66 ทะลุ 1.7 หมื่นล้านรับดีมานด์ก๊าซ LPG พุ่งราคาขายภาคครัวเรือนสดใส LPG ภาคครัวเรือนเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับยอดขายก๊าซเนี่ยก็พุ่งแรงมั่นใจเนี่ย LPG ทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยโตตามเป้าเลยนะครับอยู่ที่ 8 แสนล้านตัน ส่วนรายได้เนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า 17,000 ล้านบาท นางสาวชมกมลพุ่มพันธ์ม่วงประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน เขาเปิดเผยว่าธุรกิจเนี่ยในครึ่งปีหลัง 66 เนี่ย โอกาสเติบโตเนี่ยมีนัยสำคัญค่อนข้างมากนะครับปิโตรเลียมเหลว LPG เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งในและก็ต่างประเทศในทุกกลุ่มลูกค้าเลยรวมถึงแนวโน้มราคาก๊าซ LPG ต่างๆเนี่ยก็มีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นตามตลาดโลก โดยเฉพาะนะครับภาคครัวเรือนนะมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดนะจากการความต้องการใช้ที่มากขึ้นนั่นเองนะหลังจากนี้มีการผ่อนคลายมาตรการโควิดต่างๆนะครับผม ก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตขึ้นอย่างชัดเจน บริษัทนะมีจุดกระจายสินค้าภาคครัวเรือนทั้งครอบคลุมทั่วประเทศทำให้สามารถกระจายสินค้าได้ครอบคลุมทุกพื้นที่เลย นะครับทั้ง มีแถมยังมีการลงทุนในธุรกิจติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา solar rooftop สามารถรับรู้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยธุรกิจพลังงานบนหลังคานะครับได้มีการเซ็นสัญญาลูกค้าไปแล้วขนาดกำลังการผลิตอยู่ที่ 8 เมกะวัตต์ โดยบริษัทนะครับยังคงเป้าหมายกำลังการผลิตรวมทั้งหมดภายในปี 66 เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 20 เมกะวัตต์นะครับ ธุรกิจการจัดจำหน่าย LPG เนี่ยยังคงเป็นธุรกิจหลักที่จะสร้างรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เชื่อว่าจะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับ ยังคงเดินหน้าที่จะขยาย ธุรกิจพลังงานทดแทนอีกนะครับผมใน การลงทุนธุรกิจใหม่ๆนะครับ เพื่อผลักดันการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ โดยตั้งงบไว้แล้วกว่า 1,000 ล้านบาท แบ่งเป็น 300 ล้านบาทเนี่ยก็คือลงทุนในLPG นั่นเอง แล้วก็ 500 ล้านบาทนะครับ ลงทุนในพลังงานทดแทน แล้วก็ธุรกิจใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ระบุอย่างแน่ชัดก็คืออีก 200 ล้านบาทนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ บริษัทเนี่ยมีเป้าหมายที่จะรักษาการอัตราการเติบโต ผลประกอบการเนี่ยให้เติบโตในทุกๆปี ทุกๆไตรมาส แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถ ได้เดิน สามารถดำเนินงานได้ตามที่ตั้งเป้าตั้งแผนไว้นะครับ เนื่องจากบริษัทเนี่ยมีความสามารถในการบริหารจัดการต้นทุน และยังมีประสิทธิภาพอีกทั้งความต้องการใช้ก๊าซ LPG เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งในและก็ต่างประเทศ รวมถึงก๊าซ LPG เนี่ย ตัวของมันเองนะครับก็มีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นตามตลาดโลกนั่นเองทำให้ปีนี้เขาว่าจะทำได้ตามเป้าเลยนะครับจะขายได้ตามเป้าเลยก็คือ 800,000 ตัน แบ่งเป็นยอดขายภายในประเทศอยู่ที่ 775,000 ตัน ส่งออกเนี่ยประมาณ 25,000 ตัน ซึ่งรายได้นะครับเติบโตตามเป้าเลยไม่น้อยกว่า 17,000 ล้านบาทนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราลองดูงบการเงิน WP หน่อยไหมครับ
คั่นเวลาสักครู่นะครับ เมื่อชมคลิปดีๆ จากเราไปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กระทืบปุ่มติดตามให้กันก่อนนะครับ ขอบใจหลายๆครับ
งบการเงิน WP นะครับ ปี 65 เทียบกับปี 64 สินทรัพย์เพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนะครับ รายได้รวมนะรายได้รวมเนี่ยมากขึ้นนะ กำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิก็มากขึ้นนะแล้วก็ปี 66 เนี่ยมีการทำกำไรไปแล้วอยู่ที่ 39.41 นะครับ กำไรต่อหุ้น นะกำไรต่อหุ้นก็มากขึ้นเมื่อเทียบกับปี 64 เนาะแต่ยังน้อยกว่าปี 63 แล้วก็ปี 62 ปี 65 นะครับ ส่วนปี 66 เนี่ยจะอยู่ที่ 0.08 ROA ROE ก็ดีขึ้นนะครับ อัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 0.85 อัตรากำไรสุทธิปี 66 เนี่ยมากกว่าปี 65 ไปแล้วนะครับ PE นะครับตอนนี้อยู่ที่ 15 เท่า ไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับ ปี 65 นะที่ 17.34 นะครับ ราคาก็ยังสูงกว่า นะเท่ากับว่านะตอนนี้นะPBV 1.57 ผมว่ายังมีไปต่อได้ อัตราปันผลก็น่าสนใจเดียว 5.92 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับผมว่างบการเงิน ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ โอ้แต่เพิ่งมีแรง ขายมานะ WP Energy Public Company นะครับทุกตัวแล้ว โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ รอก่อนเลยนะครับ ดีนะครับที่มาเห็นวันนี้นะ โอเค แต่ถ้าเห็นก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะมองว่ามันยังอยู่ในน้องขาลงอยู่เนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันยังไม่ย่ำฐาน บนเส้น ค่าเฉลี่ย แต่ถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยอาจจะแย่เลย เพราะว่า หลุดแน่ๆเลยนะครับ หลุดเส้นนี้ไหม หลุดไหมเอ่ย หลุดนะครับ นะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาแนวโน้มใหม่ อันนี้ก็หลุดอีก โอ้ตอนนี้รอก่อนเลยนะครับ ถ้างั้น WP ตัวนี้นะ คำแนะนำของผมนะตอนนี้ก็คือรอก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลุดทุกแนวรับแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นอันนี้ในแนว ในภาพใกล้ๆก่อนนะครับ ใกล้ๆ เรายังไม่ได้ซูมออกไกลเนาะ แนวรับ ล่าสุดเนี่ยมันพยายามเดี๋ยวจะทำมาจุดทดสอบโลเดิม ก่อน เมื่อวันที่ 16 มีนาเนี่ยเดี๋ยวมันจะพยายามมาทดสอบตรงนี้ แล้วโอกาสหลุดนะมีเลยนะครับ มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเราซูมไกลๆ โอ้โห ก็แทบจะต่ำสุด อยู่เหมือนกันนะครับ นะต่ำสุดเลยในจากหน้าจอตรงนี้ก็คือ 2.98 ตอนนี้อยู่ 4.12 นะครับ โอกาสที่จะมา ทดสอบ 4.02 ได้เนี่ยมีโอกาสค่อนข้างเยอะ โอเคครับ ตัวนี้สรุปเลยนะครับ สั้นๆก็คืออาจจะต้องให้รอก่อนนะครับ แนวโน้มยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วก็โมเมนตัมก็ลงแรงด้วยนะครับ อ่ะ มาต่อมาข่าวสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือข่าวของ RS นะครับ RS วิ่งแรง 3% จับตาครึ่งปีหลังปิด 3 ดีลลุ้นรายได้โตแกร่งด้วย ข่าวนี้มาจากข่าวหุ้นธุรกิจเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณข่าวหุ้นธุรกิจด้วย RS วิ่งแรง 3% จับตาครึ่งปีหลังเนี่ยปิด 3 ดีลลุ้นรายได้โตแกร่ง ราคาเนี่ยแตะอยู่ที่ 14.90 บาทนะครับ เมื่อวันที่เท่าไหร่เอ่ย 3.12 มิยอนะครับ ราคาอยู่ที่ 14.90 จับตาครึ่งปีหลังปิดดีลเพิ่มอีก 3 ดีล คาดว่ารายได้เติบโตแข็งแกร่งเลย ราคา RS นะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะนักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อเก็งกำไรหลังผลการดำเนินงานนะมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายสุรชัย เชษฐโชติศักดิ์ ผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร RS นะครับเปิดเผยว่าในช่วงครึ่งปีหลังน่ะไฮไลท์สำคัญเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของ e-commerce ที่จะช่วยผลักดันให้ธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตไปตามทิศทางเป้าหมายที่วางไว้ทั้งแน่ๆเรื่องของรายได้แล้วก็สร้าง Impact ให้กับ RS ก้าวสู่การเป็น Life Enriching ไปอีกขั้นหนึ่งครับผม ธุรกิจ RS Pet All เนี่ยที่ได้เริ่มการดำเนินธุรกิจ Pet Wellness นะครับจากการเข้าลงทุนถือหุ้น 51% ใน Hato Pet Wellness Center เมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา ในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดตัว Pet All My Love ซึ่ง เป็น retail shop ครบวงจรที่มีทั้งสินค้าแล้วก็บริการสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยจะเปิด Flagship Store แห่งแรกย่านใจกลางเมืองบนถนนลาดพร้าว จำหน่ายสินค้าแล้วก็ให้บริการอาบน้ำตัดขนสุนัขแมวมีจุดเด่นแยกพื้นที่ให้บริการสุนัขและก็แมวออกจากกันอย่างชัดเจน รวมถึงนะครับมีสัตวแพทย์ประจำสาขาด้วยเพื่อตรวจอาการเบื้องต้นแล้วก็ให้คำแนะนำให้ยาในโซนขายยาสำหรับสัตว์เลี้ยงตลอดเวลาทำการด้วย นอกจากนี้นะครับแผนนะครับก็จะเปิดสาขาเพิ่มให้ครบ10สาขาภายในสิ้นปีนี้ ทั้งในใจกลางกรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลนะครับ RS Life Well มีแผนออกผลิตภัณฑ์ใหม่ในหมวดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์สุขภาพความงามภายใต้แบรนด์ใหม่ภายในไตรมาสที่ 3 สำหรับแบรนด์ Right Made ผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งขนมสำหรับสุนัขขนมแมวเลียรวมไปถึงอาหารเม็ดสำหรับสุนัขและก็แมวที่มีการปรับแพคเกจจิ้งเร่งการสร้างภาพลักษณ์จากกลุ่ม premium mass แล้วก็ปรับสูตรอาหารเป็นสูตร grain free ปราศจากส่วนผสมของธัญพืชที่อาจก่อให้เกิดการแพ้ต่อสัตว์เลี้ยงนั่นเอง แต่ละกลุ่มธุรกิจในเครือ RS นะครับ มีการวางแผนให้สอดคล้องกับ Roadmap ขององค์กร และก็อาจมีการปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อยกระดับทุกมิติในการใช้ชีวิต หรือเป็น Life Enriching ให้กับลูกค้าของเราซึ่งมุ่งเน้นในการสร้างประสบการณ์แห่งความสุขไปพร้อมกับการสร้างคุณภาพชีวิต และก็เป็นการอยู่ที่ดีของคนและก็สัตว์เลี้ยง โดยขณะนี้นะครับนอกจากการเพิ่มสินค้าแล้วก็การบริการใหม่ๆเนี่ยเรายังมอง มีการเปิดเจรจากับ partner ทั้งในและก็ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อความเชี่ยวชาญใหม่ๆเข้ามาต่อยอดส่งเสริมให้ธุรกิจของ RS Group นะครับเติบโตอย่างยั่งยืนภายใต้โมเดลธุรกิจ Entertainment ซึ่งคาดว่าจะมีอีกประมาณ 3 ดีลที่จะเกิดขึ้นภายในสิ้นปี 66 ซึ่งจะส่งผลให้รายได้และก็การเติบโตของกลุ่มธุรกิจเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองนายสุรชัยได้กล่าวไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู RS กัน กราฟเนี่ยมีการเปิดแกปบาร์นะครับแล้วก็มีการย่ำพื้นนะครับอยู่บนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยณตอนนี้นะยังย่ำอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แนวโน้มนะครับที่ไม่ควรที่จะหลุดเลยก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 14.1 บาท ราคานี้ไม่ควรจะหลุดแล้วนะเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสเสียทรงค่อนข้างมากเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยกราฟมีสิทธิ์ที่จะทำฐานแถวๆนี้แล้วก็ลงต่อ นะครับ ลงมาทำฐานแบบนี้แล้วก็ลงต่อแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยราคานี้ไม่ควรหลุด 14.1 แต่ราคาเนี่ยถามว่ายังลงทุนได้ไหมลงทุนได้นะครับผมมองว่า โอกาสที่จะ ขึ้นไปก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่ามันเปิดแก็ป เอาไว้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าดูโมเมนตัมล่ะดูโมเมนตัมแล้วเนี่ยครับตอนนี้ เริ่มมีแรงขายลงมาแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมาได้อีกนะครับดังนั้นใครที่รอได้นะครับหุ้นตัวนี้นะก็อาจจะได้ของถูกกว่านี้ก็ได้นะครับผม แนวต้านที่ให้ไว้นะครับก็คือเป็นไปในกรอบก่อนนะครับณตอนนี้ให้มันวิ่งอยู่ในกรอบดูเหมือนว่ามันจะย้ำอยู่ตามแนวต้านเนี่ย2ครั้งแล้วนะ ก็คือ 15.2 นี่นะครับ ดังนั้น คำแนะนำของผมนะใครรอได้ตอนนี้รอก่อนเพราะมีสิทธิ์ที่จะได้ของราคาที่ถูกกว่าราคาปัจจุบันก็คือ 14.5 แต่ใครที่อยากสะสมเริ่มสะสมไปแล้วนะครับอดใจไม่ไหวแล้ว ราคานี้ก็ลงทุนได้นะเพราะว่าถือว่าอยู่ในโซนที่ค่อนข้างต่ำเลยนะครับแล้วก็ RS เนี่ยมีการนำ ผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะรับรู้รายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ โอเคสำหรับหุ้น RS เนี่ยก็จะสรุปได้ประมาณเท่านี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วด้วยนะครับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับขี่ช้างช้อนหุ้นนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับให้กับเพจขี่ช้างช้อนหุ้นของเราด้วยนะครับ ใครที่สงสัยอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปแล้วนะครับก็คือสามารถทักเข้ามา inbox กันได้สอบถามกันได้พูดคุยกันได้เสนอแนะ แนวทางแก้ไข คลิปนะครับการทำคลิปต่างๆเนี่ยใครที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญมีข้อเสนอแนะต่างๆสามารถ inbox เข้ามาบอกได้เลยนะครับผมยินดีมากๆเพราะว่าผมเนี่ยเป็นมือใหม่นะครับยังไม่มีประสบการณ์อะไรมากมายนะครับแต่ว่ามีใจแน่นอนมีใจผมมีใจมากๆในการทำคลิปเผยแพร่ความรู้ดีๆแบบนี้ออกมา โอเค คลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิป EP ที่32นะครับเดี๋ยวเราไป พบกันใหม่ EP หน้านะครับหรือถ้าใครยังไม่ได้ดู EP เก่าๆนะครับสามารถไปดูได้นะครับ ในช่องขี่ช้างช้อนหุ้นนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนำคลิปและความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมควรศึกษาก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับจะจบคลิปแล้วนะครับ ว่าแต่กดไลค์กดติดตามกันหรือยังครับระวังจะพลาดความรู้ดีๆจากเรานะครับ ขอบคุณครับ